แล้วค่ะ ลายนี้ก็ขาขาพี่ดุษณีก็เลยอ่าคำว่าขาขาก็แผ่อ่า อ่าแบ่งปันไปหลายช่องค่ะเจ๊พรขาอย่างนี้คุณย่าขาอย่างนี้ว้าวุ่นขาอย่างนี้ติด คำไหนที่มันไพเราะสนอหูก็ขออนุญาตแบ่งปันกันเพื่อนๆไปเนาะ ดี แม่ปูขาขอบคุณนะคะสวัสดีมีความสุขนะคะแม่ปูนะคะก็มีความสุขทุกทุกท่านมาทักทายกันตามปกติอยู่เหมือนเดิมคุณย่า แม่สีด้วยทักทายแม่ปูปูนะคะแม่สายทองสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะเนาะขอโทษขออภัยเด้อ อ่า ได้ดีแล้วลืมแม่สายทองยังยังยังไม่เคยคิดจะลืมด้วยนะคะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณแม่สายทองเนาะ ก็มาทีไรก็จะขอบคุณทุกครั้งนั่นแหละได้โอกาสดีๆ นาทีทองด้วยขอขอบคุณขากล้อง ชอบมากเลยตอนแรกนายแพทย์สังเวียนก็ว่าจะสั่งมาก็เลยพอดีวันนั้นแม่ แม่สายทองบอกว่ามีส่งไปให้แม่ดุดกับน้องใสๆก็เลยบอกก็เลยโทรไปรีบระงับกับนายแพทย์สายสังเวียนเลยเพราะว่าน้องก็ว่าจะเนอะ สั่งโทรศัพท์มาให้แล้วก็เหลือขากล้องแม่เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้แม่จะได้ คล่องๆจะได้อะไรต่ออะไรเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็บอกว่า <laughs> ก็เลยพอดีก็เลยโทรไปบอกว่าแม่สายทองบอกส่งมาแล้วเด้อนายแพทย์ไม่ต้องสั่งให้แม่แล้วล่ะก็ก็ขอขอบคุณนายแพทย์สังเวียนอีกครั้งหนึ่งอะเนาะ บอกให้โทรศัพท์แล้วก็ต้องให้ครบทีมน้องเขาบอกก็เลยก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่สายทองอีกครั้งนะคะขอรดน้ำดำหัวตรงนี้กันแล้วกันไม่ว่าจะเป็นคุณแม่สายทองคุณพี่ยายน้องอีคิวคุณย่าพาดูด้วยนะคะทุกทุกท่านน้องๆลูกๆหลานๆอยู่ในนี้นะคะก็ ขอรับความขอบคุณจากแม่ดุด รับน้ำไปเย็นชื่นฉ่ำเราจินตนาการเราก็ได้เราก็มีความสุข ใช่ไหมคะแม่สีขาเนาะเราเราจินตนาการว่าเออวันนี้พี่ดุดรดน้ำสงน้ำที่เขาเรียกสงน้ำเนาะ เขาเรียกสงน้ำเราเรียกตามผู้เฒ่าผู้แก่เขาพาเรียก คุณช่างบอยนะคะใส่ อะไรเนี่ยกางเกงในหรือหรือเปล่าคะวาวุ่น ลงไปเล่น น้ำเลยว่าสั่นนะคะรักคือการให้นะคะจากเจ๊พรจอดจะน้องตามสบายค่ะคุณพี่ใหญ่น้องอีคิวนะคะยิ่งยิ่งเกรงใจเลยยิ่งคนที่ทำช่องเนี่ยไหนจะหาปกหาแต่น้องเนี่ยขึ้นแบบธรรมดาธรรมดาถ่ายปุ๊บขึ้นปั๊บเลยคือ ตกแต่งปกไม่เป็นค่ะ ก็เอาไปตามนี้แหละเนาะก็ทนทนเอาไว้ ซ้ำพ่อผู้ดีเนาะ อด อดสามองเหมือนคนขี่ให้ซ้ำพ่อพอดีคุณย่าครับนะคะทักทายรดน้ำดำหัวนะคะจากช่างบอยนะคะขอให้มีความสุขความเจริญทุกทุกท่านชอบไหมคะแม่อู้ยอย่างนี้เลยแม่ อยู่ใกล้ๆจะหยิกสักหน่อยนึงเลย อยู่ใกล้ๆจะหยิกสักหน่อยนึงขอบคุณมากมายเลยเหมือนรุ่นเดียวกับของหมอลำสายยนต์นั่นแหละรุ่นเดียวกัน งามมาก ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณมิกาสวัสดีมีความสุขวันสงกรานต์นะคะรดน้ำหอมส่งกลิ่นหอมๆฝากเพื่อนๆเราทุกทุกบ้านขอบคุณนะคะคุณสุชาติไปตามคุณสุชาติที่บ้านป๋านงดอนเมืองคงจะลงแล้วล่ะเนาะขอขอบคุณนะคะ คุณสุชาติ บี สอง นะคะ ขอบคุณ กำลังแรงใจแม่ สีก็ทักทายคุณสุชาติด้วยแม่ปูสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะแม่ปูขอให้ทำกับข้าวให้อร่อยคุณแม่ยายโฉมก็มาขอบคุณนะคะคุณยายโฉมรดน้ำดำหัว น้องปลาด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะนะคะคุณมิกด้วยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อทุกทุกท่านโดยเฉพาะเพื่อนเราที่ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะขอให้ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนทุกทุกท่านก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆน้องๆลูกๆหลานๆนะขอให้สวยขอให้รวยตลอดไปนะคะน้องปลานะคะพี่สุชาติด้วยนะคะ จากเจ้พรคนสวยนะคะสวัสดีแม่สีนะคะจาก คุณมิกนะคะ น้องปลาดีค่ะเห็นคุณมิกทีไรคิดถึงคิดทุกทีเนี่ยแต่คิดเขาไม่มาเยี่ยมบ้านเราหรอกเพราะว่าเราไปเจออยู่บ้านเจ๊พรอยู่ประจำนะเนาะ ก็บ้านเพื่อนๆเราก็ไปเจออยากเจอเพื่อนก็โดดลงหาเพื่อนนั่นแหละไม่ดุษณีก็ เห็นคุณมิกก็คิดถึงเพื่อนคุณมิกด้วย ยายโฉมด้วยนะคะจากแม่ปูปูนะคะทักทายกันไปอ่ะแล้วข้อความฉันทำไมมันถูกล็อกล่ะเนี่ย ขอบคุณกำลังแรงใจเขาทำโอทีช่วงนี้หนุ่มหล่อสันว่าน้องปลานะคะทักทายจาก